เรียนยอกัดโอ้โอ้ดึงง่าละบาดนี่ โอ้โอ้โอ้โจโอ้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  มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ เอาไม่เอาขออีกทีอ้วนกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก เอาเท้ากวนเท้ากวนด้วย กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอาเท้ากวนยกขาขึ้นยกขาเหมือนพ่อเร็วยกขาขึ้น โอเค โอ้โห เป็นไง
ไหนแม่แป้งเจ้าหูไปว่าลูกเจ้ามีฤทธิ์
คือจะมาเจ๊งเถอะ
เจ้าไม่ต้องห่วงดอก
โอ้ยเป็นน้องคือเนาะ
นั่นพี่หนิงว่าลูกฉันเป็นคนดี
นั่นนี่ก็บ่ยอมเอา เอาบ่ยอมบาดนี้ เรียนยอกัดโอ้โอ้ดึงง่าละบาดนี้ โอ้โอ้โอ้โจโอ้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 
เจอแล้วเจอแล้วเขาเย็นจะ
โอ้โอ้ เฮ็ดตายังดาว เฮ็ดตายังลูก
เหียนเอ้ยหาเหียนแล้วนี่โอ้ว่าแต่เจ้าแก่ตีปากกันแย่
ว่าตาสาวแสบตีน้องอีก เออดึงเข้ามา มานี่มานี่มาเล่นน้ำกันมาสั่น มาเล่นน้ำกันปากแย่งมา ว่าดาวว่าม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 าสั่นโอ้ยเหียดละบาดนี่ โอ้ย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 
เตยบ่มีแล้ววะ
โอ้เสียเอายาเสียไปตีน้อง
อย่าแต่ไปตีน้องเด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาคนหยาตีเริ่มเนาะ
โอ้ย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 
ถ้าเป็นอะไรจะปวด
อุ้ยเดินไปหนังเดินเดินเดินไปหนังเฮ้ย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 เอาแสบตีปากกระแย่งมานี่เอาเอาเอา
อย่านอนอย่านอน
เอา
อย่านอนอย่านอนอย่านอน
เอาเอา
อย่าให้เด้
โอ้ยเอาแสบตีน้องอีหลี อย่าเอาแสบตีน้อง
เอายาอยู่ในห้องนะแม่
อย่าไปตีน้องอย่าไปตีน้องให้น้องนอน โอ้ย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  เป็นความฉลาดของหมูดาวนะครับ เอฟ ซี เจ้าไม้เรียวนะ ไปตีปลากระยังไม่ยอมให้นอน เอาเอา เฮ้ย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  ห้ามนอนห้ามนอน มาเข้าโรงเรียนทำไมต้องนอนด้วย ดูครับ เอฟ ซี โอ้โหท่านผู้ชมครับ ความน่ารักของหมูอ้วนโอ้ยจู เนี่ยเนี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยตีตีเอิญโอ้ ย้อนไม่แซ่ทิมระบาเด้อบานี่ แน่นอนเถอะวะ เฮ็ดจะได้ปะนี่ เฮ็ดจะได้ โอ้เอาไปเสียฟาดฟาดตีน้องเนาะไม่ยอมให้น้องนอนเนาะ โอ้ฉลาดมากครับ เรามาดูนะครับไหวพริบของน้องดาวนะครับความฉลาดนะครับว่าเขาจะเอ่อ จะทำยังไงกับปลากระแยงดูนะครับสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมนะครับดูครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube นะครับช้างพายดำคนแล้วก็ดาวเจียงเดือนแฟมิลี่นะครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับ อ่าเด็กอนุบาลช้างโขงนะครับมาเข้าโรงเรียนนะครับเด็กแสบครับนี่ ใครเอ่ยนะงวงเล็ก ใครเอ่ย เอ้ยจ้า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 อ้าวแน่จริงขึ้นมาเลย ยังไงอยู่กับพี่เดือนเป็นไงบ้าง นิ่ง เอออยู่กับพี่เดือนเป็นไงบ้างครับ เอาโชว์ขาหลังหน่อย อายุย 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 ไอ้ไหนงา ไหนงาออกหรือยังโอ้โห งาเท่าพี่ดาวแล้ว ไอ้ไอ้ งาเท่าพี่ดาวแล้ว งาเท่าพี่ดาวแล้ว ไงครับเสียมิ่งครับ เสียมิ่งครับ อยู่กับพี่ดาวสนุกไหมครับ อะไร ทำอะไรครับดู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  ดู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 พี่พี่เดือนทำอะไรดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ เอ้ยจู จับมือเหรอ จับมือเหรอ ซ้ายเสกเอ้ยกดหลังเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ให้จริงขึ้นมา เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ขึ้นมาครับเออขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยแน่จริงขึ้นมาดีครับ ขึ้นมาดีครับ มิ่งจอมสน ดาวจอมแสบ ดูดูงาโชว์งาโชว์ เอฟ ซี แล้ว โชว์ท่านผู้ชมแล้ว โอ้โหใครมันน่ารักจังเลยวะ พี่เดือนพี่เดือนพี่เดือนมานี่พี่เดือน พี่เดือนมาตีตูดให้คนหน่อยแล้วคนดื้อเนี่ย โอ้โหเสียงไอติมนี่ดังก้องเลย ไอติมครับไอติมครับไอติมครับมิ่งบอก เอามาให้พายพริกหน่อย ให้พายใหญ่พริกหน่อยเร็ว อ่าน่าจริง น่าจริงขึ้นมา เอาเลย เอาเลย เอาเอาเอาขึ้นมาขึ้นมา มาเร็ว ขึ้นมาเออขึ้นมา ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โห วิ่งขึ้นได้โอ้โห เอาเอาโอ้โหโชว์ได้ครับดูดูดูพี่เดือนพี่เดือนว่าไงพี่เดือนพี่เดือนไม่ยอมไม่ขึ้นครับ พี่เดือนไม่ยอมไม่ขึ้นครับเดี๋ยวข้อ อ่าพี่ดาวพังครับโอ้โหไม่ทางดี โอ้โหโอ้โห ไง โอ้โห ดูพี่เดือนกับแม่หางดีครับ โอ้โห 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 วางมวยแล้ว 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 มิ่ง มิ่งมานี่มิ่ง ขึ้นมาดีครับขึ้นมาดีครับ ขึ้นมาดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับไปดูหมูดาวต่อดีกว่า มิ่งมาเล่นเลย ไปดูหมูดาวครับกันครับผม พิสดารเถอะ โอ้เอาไว้ขึ้นบนหลังขไดเลย ฮะใส่ ปากกระแยงนะ
ยากก็ยาก
โอ้ย ปากกระแยง ปากกระแยงนอนครับนอนเอาไว้ข้าไปซื้อวะ ยันยันพี่ดาวญาติละ นอนกอดไว้
หิวง่วงง่วงก็ง่วงหิวก็หิว
<laughs> ใช่
พี่แขกเพิ่มถ้วยสองบีให้ผมนะ ขอบพระคุณค่ะ เอาละเอาให้ลูก เอาให้ลูกแล้วแม่
แน่นอนแต่ว่า อ่า ดาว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 
อยากนอนแต่ว่า
คุณอ่ะ คุณอ่ะ
อยากที่ดาวเขาละ
โอ้ยกอดอ้อยไว้ครับ
โอ้ยท่านคุณหนีซะเนาะโอ้พี่ป้าหนีซะเนาะ
เอากอดโอ้ ญาติพี่ดาวญาติแย่ง ดาวไม่ดาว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 
แม่อรไทยขอเลี้ยงอาหารน้องๆช้างหนึ่งพันคะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สักอยากไม่อยากนะเว้ย
จ้า
กลัวพี่ดาวแย่งไง โอ้โหนอนกินเฉย แน่นอน ส่วนหนูดาวนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ช่วงนี้สงสัยไปดู
ได้กินอยู่
ลูกช้างเกิดใหม่มันกำลังน่ารัก อาจจะดูแต่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ แต่ก่อนแกมาท่านมาบ่อยแม่
เฮ้ยนอนต่อปากกระแยง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวดาวดาว ดาวถอยหน้าถอยหลังเราแวงอยู่ เราแวงเราแวงอยู่ โอ้ดาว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  ดาวดาว เออดาวยกขา เออโอ้ ระวังดาวเด้อปากกันแย่งเอ้ย นอนกินเนาะคน นอนกำลังไว้กำลังอยู่กำลังกินดิ พอละ นี่เสียงกล้วยเหรอ
ตอนนี้นะคะอ้อยของเราเหลือหกสิบเก้ามัด
มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ เอาไม่เอาขออีกทีอ้วนกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก เอาเท้ากวนเท้ากวนด้วย กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอาเท้ากวนยกขาขึ้นยกขาเหมือนพ่อเร็วยกขาขึ้น โอเค ใครวะ อยากออกกล้องอีกโอ้โหผมก็โชว์ได้ครับ โชว์ได้ ขอเสียงนะครับ เอาโชว์โชว์โชว์ เอากล้วยบักนายขอบคุณครับโอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้วโอ้ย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 เอาให้พี่ดาวให้พี่ดาวพี่ดาวครับ หลง กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ห้ามแย่ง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 เฮ้ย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  อือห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 ือลูกใครวะทำไม ดื้อจังเลย ไปกินไปไปกินกับไปกินกับน้องไป ไป ไป ไป
ถ้ามูเจ้าจะเฮ็ดมูเจ้าถ้ามูเจ้าจะเฮ็ดมูเจ้าก็เอามาเลย
ไปไปกินไปลูกไป
เดี๋ยวก็จ่ายให้แต่ว่าถ้าว่าให้มูเจ้า ถ้าซื้อมาให้ข่อยเฮ็ด
โอ้โห หลงก้อนใหญ่เลย
จากพี่เพลินถวายอ้อยให้น้องดาวห้าร้อยคะแนน
เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวพ่อให้นะครับเดี๋ยวพ่อให้โอเค
อีกห้าร้อย
เดี๋ยวพ่อให้
ได้จากพี่เพลิน
แต่ซื้อตับไก่ตับไก่ให้เนาะซื้อลูกชิ้นให้นะ ให้น้องกินก่อนให้หมูดาวกินก่อนลูก เจ๊ถวายอ้อยให้น้องดาวเร็ว
ขอจงบังเกิดกับพี่เพลินนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา
สาธุ สาธุ สาธุอ้วน สาธุก่อนเร็วเขียวอะไรนะสาธุ อ่าโมทนาสาธุนะครับ ถวายอ้อยน้องดาวด้วย พี่หลงออกอ่ะพี่หลง พี่หลงกวนเนาะพี่หลงเนี่ย
หูแล้วว่า